คลิปนี้ครับเป็นการรีวิว J. maddison ปี 23 Hard Work บวก 5 หลังจากการเล่นมา 50 เกม ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่ง J. maddison ในปีนี้ ถือว่าเป็นปี top ที่สุดของพี่ J. maddison เลยครับ ซึ่งก็มีค่าพลังเริ่มต้นถึง 111 แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในตัวท็อปของปี 23 Hard Work อีกด้วย ซึ่งก็เป็นรองแค่พี่เดอะยัวเฟอร์นันเดสแล้วก็สุดหล่ออย่างโซโบสไลครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันพร้อมกันครับว่าจะ top ตามค่าพลังหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมครับในส่วนของหัวข้อที่ผมจะรีวิวเนี่ยมีทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกัน เราก็มาเริ่มกันที่ speed test กันเลยดีกว่าครับ ก็จะมีการ test วิ่งปกติ แล้วก็วิ่งแบบแตะบอลไปข้างหน้า ในระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกข้อมูลเบื้องต้นของพี่แกกันครับ J. maddison ปี 23 Hard Work บวก 5 มีส่วนสูงอยู่ที่ 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 73 กิโลกรัม รูปร่างผอม ถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 4 แล้วก็ค่าพลังความเร็วที่บวก full team แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 125 ครับ ส่วน speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ 126 และผลออกมาแล้วครับ เวลาในการวิ่งแบบปกติทำออกมาได้อยู่ที่ 23.07 วินาที และแบบแตะบอลไปข้างหน้าทำเวลาได้ที่ 23.09 วินาที ถ้าเทียบกับคลิปล่าสุดของพี่โด PTC บวก 5 เนี่ย ซึ่งก็อาจจะเทียบกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าพี่โดแกเนี่ยเป็นตัวรุกธรรมชาติ แล้วก็มีความเร็วเป็นหนึ่งในจุดเด่นของเขาด้วย แต่ถ้าเกิดมองถึงตำแหน่งกองกลางของพี่ J. maddison เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ จังหวะการ First Touch แตะหนีระยะสั้นถือว่าทำได้ดี ไม่แตะบอลห่างตัว สามารถรับบอลแล้วก็พลิกบอลเล่นต่อได้อย่าง smooth เลย แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความเร็วในระยะทางยาวๆเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วิ่งไปประมาณครึ่งทางเนี่ยความเร็วก็จะเริ่มตกแล้ว มักจะโดนตัวประกบเนี่ยวิ่งตามมาทัน แล้วก็จะทำให้เสียบอลได้ง่าย ๆ เลยครับ มาต่อกันที่ในเรื่องของการหาช่องการหาตำแหน่งกันครับ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าพี่ J. maddison ทำหน้าที่ของกองกลางตัวรุกได้เป็นอย่างดีครับ อย่างในการเล่นแบบ Open Play แบบปกติเนี่ยพี่แมดิสันมักจะเป็นนักเตะที่มีการ rotate สลับตำแหน่งกับผู้เล่นกองกลางคนอื่นๆครับ บางจังหวะสลับมาเป็นตัวรับบอล บางครั้งก็ถอยตัวเองลงไปเป็นตัวออกบอลแทนครับ และ AI ของพี่แกเนี่ยต้องบอกว่าเป็น AI ที่รักการเป็นกองกลางจริงๆนะครับ เพราะว่าบางเกมผมจะจับพี่แกเนี่ยไปเล่นตำแหน่งปีก เพื่อที่จะให้พี่แกเนี่ยได้มีจังหวะการเปิดบอลสวยๆจากด้านข้างบ้าง แต่ AI ของพี่แกเนี่ยก็ชอบถอยกลับมายืนตรงกลางสนามทำให้บางจังหวะเราไม่สามารถที่จะส่งบอลให้พี่แกไปเปิดมุมจากด้านข้างได้เลย ในตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็เลยต้องเป็นผมเองนี่แหละที่เป็นคนบังคับพี่แก เลี้ยงบอลไปเปิดจากด้านข้างด้วยตัวเองครับแล้วก็การยืนตำแหน่งในพื้นที่บริเวณกรอบเขตโทษเรียกได้ว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดของทีมเลยก็ว่าได้มีทั้งจังหวะที่สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์มีทั้งจังหวะที่พี่แกเนี่ยถอยตัวเองกลายเป็นคนถ่ายบอลให้เพื่อนในกรอบหรือจะเป็นจังหวะที่ยิงไกลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องเรื่องการสร้างสรรค์ในเกมรุกเลยครับและเราก็ไปต่อกันที่เรื่องของการจบสกอร์เลยเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของพี่ J. maddison เลยซึ่งผมจะขอแบ่งออกเป็น3เรื่องหลักๆเช่นเคยครับนั่นก็คือการยิงในกรอบเขตโทษยิงนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ฟรีคิกครับเริ่มกันที่การยิงในกรอบเขตโทษกันก็อย่างที่บอกไปครับพี่แมดดิสันเนี่ยจะมีการวิ่งสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์ซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยในการกดยิงแบบปกติยิงได้ดีเลยครับด้วยค่าพลังการยิงที่มีถึง 129 แล้วก็ค่าจบสกอร์ 126 บอลที่ยิงออกไปเนี่ยมันก็จะพุ่งแล้วก็ค่อนข้างแรงเลยสามารถยิงยัดเสาแรกได้ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเซฟไม่ค่อยอยู่แล้วก็ถ้าเกิดยิงเสา2อาจจะมีโอกาสโดนเซฟได้ง่ายกว่าครับส่วนการยิงแบบ low driven shot น้ำหนักจะค่อนข้างดีนะอย่างการยิงแบบหักข้อเนี่ยบอลก็จะพุ่งเลียดเข้ามุมเหมือนกันแต่ต้องบอกตามตรงว่าจะไม่คมเท่ากับกองหน้าธรรมชาตินะครับจะมีลูกที่ยิงแป๊กบ้างหรือบางจังหวะก็ยิงเบี้ยวหลุดกรอบออกไปแบบดื้อๆเลยก็จะมีให้เห็นอยู่บ่อยๆครับและส่วนการปั่นในกรอบถือว่าเป็นทีเด็ดเลยก็ว่าได้เพราะว่าค่าพลังการยิงโค้งเนี่ยมีถึง 131 เลยซึ่งรวมกับค่าพลังการยิงที่สูงทำให้บอลที่ออกไปเนี่ยมีความโค้งแล้วก็พุ่งเข้ามุมได้ดีมากๆมีความโค้งพอที่จะหนีมือผู้รักษาประตูได้ก็แนะนำว่าถ้ามีจังหวะเหน่งๆในกรอบเลือกยิงแบบปั่นก็จะมีโอกาสเป็นประตูสูงครับมาต่อกันในเรื่องของการวอลเล่แล้วก็การหม่งครับถ้าเกิดการวอลเล่แบบบอลลอยๆอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่จริงๆอ่ะทรงการยิงอ่ะมันดูมีทรงครับเพราะว่ายิงออกไปน้ำหนักบอลก็ดีบอลก็พุ่งทุกลูกเลยแต่ว่ามันก็ต้องลุ้นทุกลูกเหมือนกันบางลูกก็ยิงอย่างสวยบางลูกนี่ยิงหลุดกรอบแบบไม่น่าให้อภัยเลยส่วนการหม่งเนี่ยก็ตามค่าพลังเลยครับคงจะไม่ใช่จุดเด่นของพี่แกสักเท่าไหร่แต่พี่แกกลับมีจังหวะได้หม่งบอลบ่อยมากบ่อยกว่าจังหวะยิงแบบเท้าปกติโดยซ้ำถ้าเกิดจังหวะนั้นมีตัวประกบอยู่เนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีโอกาสได้ประตูเลยแต่ถ้าหลุดมาแบบโล่งๆเนี่ยก็สามารถหม่งได้ครับถือว่าหวังผลได้เลยส่วนการยิงไกลเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าข้อทุกลูกเลยก็ได้ครับถึงค่าพลังจะแบบไม่ได้มาเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ AI การยิงอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันทำออกมาดีเกินกว่าค่าพลังอยู่พอสมควรเลยครับถ้ามีพื้นที่ให้ลองส่องหน้ากรอบเขตโทษดีๆเนี่ย มีโอกาสเป็นประตูสูงมากๆ รวมถึงการปั่นนอกกรอบด้วยนะ บอลก็โค้งแล้วก็พุ่งเข้าสามเหลี่ยมเหมือนการปั่นในกรอบเลย หวังผลได้ทุกลูกแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของความถนัดของเท้าเนี่ยจะมีผลกับการยิงแบบปั่นกับยิงแบบ low driven shot ครับ ถ้าเกิดใช้เท้าซ้ายยิงเนี่ยจะมีโอกาสหลุดแบบงงๆเวอร์ๆมากกว่าเท้าขวาครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการยิงไกลแบบเต็มข้อ จะไม่ค่อยเห็นผลเรื่องของความถนัดเท้าสักเท่าไหร่ เท้าซ้ายในนอกกรอบเนี่ยก็ถือว่ายังหวังผลได้ครับ แล้วก็สุดท้ายของการยิงครับก็คือเรื่องของการยิงฟรีคิกต้องบอกว่ายิงได้โคตรดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงแบบปกติที่เลือกมุมดีๆ ก็ทำได้ หรือจะเป็นการยิงแบบ power ก็ยิงแบบแรงแล้วก็บอลพุ่งเข้ามุมเลย แถมท่ายิงเนี่ยก็ทำให้ได้ feel เหมือนแบ็คแฮมด้วย ให้พี่แกเนี่ยเป็นคนยิงฟรีคิกประจำทีมได้เลยครับ มาต่อกันที่เรื่องของการส่งบอลครับ การส่งสั้นก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ส่งปกติได้ 2 เท้า แม่นยำ ไม่บิดไม่เบี้ยว น้ำหนักแรงเบาเนี่ยทำได้หมดเลย แต่จุดเด่นจริงๆของพี่แกก็คือเรื่องของการแทงบอลครับ คือถ้าเกิดพี่แกเห็นช่องแค่นิดเดียวเนี่ยก็สามารถแทงบอลได้แบบ killer pass สวยๆ ให้เพื่อนเข้าไปจบสกอร์ได้แบบสบายๆ หรือแทงบอลเปลี่ยนแกนกลางของเกมจากซ้ายไปขวาก็สามารถทำได้ดี น้ำหนักที่ออกไปเนี่ยมันจะพอดีสุดๆ ทำให้ฝั่งตรงข้ามดักการส่งได้ยากขึ้นครับ และอาวุธลับอีกอย่างของพี่แกก็คือการเปิดบอลครับ การเปิดบอลของพี่แกเนี่ยจะติดแรงแล้วก็มีความโค้งเข้าเพื่อนร่วมทีมด้วย ถ้าเกิดมีกองหน้าที่โหม่งบอลดีๆเนี่ยจะสามารถทำประตูได้จากลูกโหม่งค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็รวมไปถึงลูกตั้งเตะด้วย ไม่ว่าจะเตะจากฟรีคิกหรือว่าเตะมุมเนี่ยก็เปิดแรงแม่นยำ สามารถที่จะเลือกตำแหน่งลูกบอลที่ตกได้เลยครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 5 นั่นก็คือการเลี้ยงบอลแล้วก็ความคล่องตัว เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่าพี่แมดิสันเนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากๆ การหันหน้าหันหลังเนี่ยมันคล่องแล้วก็ไม่ติดขัดเลย ดู smooth เนียนตามากๆ ส่วนการเลี้ยงบอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกเลย ถึงจะไม่มี speed dribbler แต่ก็ยังมี technical dribbler เข้ามาช่วยทำให้การเลี้ยงบอลมันจะมีความติดเท้า แต่ก็อย่างที่ว่าแหละพอมันไม่มี speed dribbler ก็อาจจะมีจังหวะที่พลาดแต่บอลยาวไปบ้าง หรืออย่างจังหวะการเปลี่ยนทิศทางระหว่างวิ่งเนี่ยมันจะมีความไม่ smooth อยู่บ้างครับ แล้วก็ skill move เนี่ยพอบวก 5 ปุ๊บก็จะมีทักษะอยู่ที่ 5 ดาว ซึ่งก็สามารถเล่นท่าส่วนใหญ่ของเกมได้หมดอยู่แล้วครับ และการออก skill เนี่ยก็ไม่เคอะเขินเลย ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเอาตัวรอดตรงกลางสนามเนี่ยจะมีความคล่องแคล่วแล้วก็เนียนตาสุดๆ สามารถเอาตัวรอดเวลาโดนบีบได้เป็นอย่างดีเลย ส่วนการเล่นเกมรับเนี่ยก็คงจะไม่ใช่จุดเด่นของพี่เจมส์เมดิสันสักเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่เวลาพี่เจมส์เมดิสันเขาจะแยกบอลเนี่ยจะไม่ใช่การเข้าสกัดปะทะโดยตรงๆนะ แต่จะเป็นการวิ่งไปแทรกหน้าฝั่งตรงข้าม เพื่อเอาบอลไปเล่นแทนครับ ส่วนจังหวะการดักบอลก็จะทำได้ดี อย่างที่บอกไปว่าพี่แกเนี่ยมีความคล่องตัวค่อนข้างสูง เราจึงสามารถที่จะบังคับให้พี่แกเนี่ยไปดักลายส่งบอลได้เร็วกว่านักเตะคนอื่นๆครับ และหัวข้อสุดท้ายครับเรื่องของความแข็งแกร่ง โดยตัวพี่ J. maddison เนี่ยมีรูปร่างผอมบาง แล้วก็ไม่ได้มีค่าแข็งแกร่งที่เยอะอะไร ในจังหวะที่โดนเบียดหรือว่าเข้าปะทะตรงๆกับฝั่งตรงข้าม ก็มักจะไม่ไหวครับ จะปลิวแทบทุกจังหวะเลย ส่วนการบังบอลเนี่ยก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน ถ้าเกิดโดนฝั่งตรงข้ามเขาวิ่งกระแทกเข้ามาเต็มๆเนี่ยก็จะเสียหลักได้ง่าย ๆ เลย แต่พี่แกเนี่ยก็ยังมีค่าความสมดุลที่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้อยู่ครับ อย่างจังหวะการบังบอลที่บอกไปเนี่ยถ้าเกิดโดนเข้าจากข้างหลังพี่แกก็จะไม่ล้มในทันทีนะ มันยังพอมีช่วงที่สามารถถูไถได้ระยะหนึ่งครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะส่งบอลให้เพื่อน หรือว่าใช้ skill move ในการเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นๆ ได้อยู่ครับ โอเคเรามาสรุปกันครับสำหรับจุดเด่นของ J. maddison ปี 23 Hard Work บวก 5 ผมคิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับสำหรับคนที่กำลังหากองกลางตัวรุกที่แบบครบเครื่องครบเครื่อง สามารถยิงไกลได้ มี AI ที่ฉลาดชอบวิ่งสอดเข้ากรอบเขตโทษ ออกบอลได้ดีมีความคล่องตัว รวมไปถึงการเล่นลูกนิ่งต่างๆ ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ ส่วนจุดที่คงจะเป็นปัญหาของพี่แกเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความเร็วกับความแข็งแกร่งครับ ถ้าเกิดต้องปะทะกับฝั่งตรงข้ามที่มีความเร็วจัดๆเนี่ยก็จะเสียบอลได้ง่ายนั่นเองครับ ก็แน่นอนนะ ใครที่ full team สเปอร์หรือว่า full team ชาติอังกฤษ อยากได้กองกลางตัวรุก เลี้ยงบอลดีๆ คล่องๆ J. maddison ปี 23 Hard Work บวก 5 ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนราคาครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 150,000 ถึง 200,000 นะสำหรับผมเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแน่นอน โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ช่วยเป็นตัวประกอบการตัดสินใจของทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้จบแล้วครับ